นั่นเลยค่ะทุกคนอีกนิดเดียวเออ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวแล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม miniworld Block Art กันนะคะทุกคนบางคนสงสัยเอ๊ะ Mini World มีตัวละครแบบนี้ด้วยเหรอนี่บุ๋มก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะอันนี้คือบุ๋มมาอยู่ใน map map หนึ่งที่เป็น map ผจญภัยนั่นเองโอเคมาค่ะทุกคนเรามาเล่นกันดีกว่า map นี้ชื่อว่า Block Lie นะคะมาบุ๋มก็อยากรู้เหมือนกันมันคืออะไรเนี่ยอ่าคุณใช้ภาษาอะไรภาษาไทยโอเคมันคืออะไรเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยชินเลยไม่เหมือนเกม Mini World เลยทุกคนเขาให้เราเดินตามเส้นสีฟ้านี่ใช่ป่ะอ่ะบุ๋มวิ่งเลยไม่รีบเท่าไหร่นะคะ <laughs> อุ้ยตรงนั้นเหมือนมีแบบเป็นโมเดลต่างๆหรอเพิ่งรู้ว่า Mini World ก็ทำตัวละครแบบนี้ได้ทุกคนเฮ้ยเราเดินออกจากตรงนี้ได้ไหมเอาได้นี่มีสีเขียวสีแดงพวกนี้คืออะไรงงไปหมดเลยค่ะ <laughs> บุ๋มงงจริงนะเนี่ยเดี๋ยวเราวิ่งก่อนมันน่าจะมีคำอธิบายเล็กๆอยู่แถวๆนี้อยู่เหยียบปุ่มเพื่อเกิดสิ่งต่างๆไม่มีคำอธิบายเพิ่มให้ลองผิดลองถูกเองโอเคปุ่มที่ไร้ซึ่งพลังเห็นลายสีเขียวมีบล็อกกันไว้เฮ้อ๋ออ๋อนี่ไงอ๋อมันจะบอกค่ะตรงนั้นเว้นวรรคเอาอันนี้เอ่อไม่รู้ <laughs> เราเราไปต่อชึบชึบชึบอ่ะมาชึบชึบอ๋อก็คือถ้าบล็อกมันยังไม่สร้างเราก็ไปกดให้มันสร้างอย่างนี้หรอไปเหยียบให้มันสร้างสนอกโอ้ยมาแบบนี้แล้วไปไงไปนี่ก่อนเนาะ <laughs> มันเหมือนแบบเป็นปลากวนนิดๆนะเนี่ยโอเคอ่ะมันสร้างเรียบร้อยแล้วก็ต้องวิ่งกลับไปทางเดิมหวังว่ามันจะไม่ตกใช่ไหมคะเฮ้ยมันเป็นแบบเป็นแมปที่บุ๋มไม่เคยคิดเลยว่า Mini World จะทำแบบนี้ได้ขึ้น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 กดเหยียบปุ๊บมาชิบสีแดงหายไปอ๋ออย่างงี้นี่เองอ๋อแล้วก็ผ่านแบบนี้ไปต่อๆใช่ไหมคะทุกคนเฮ้ยก็แจ่มอยู่นะทำให้ผู้เล่นสามารถปีนบล็อกได้แต่บัฟจะหายเมื่อลงถึงพื้นและเดินช้าลงมากนี่คือปุ่มบันไดใช่ไหมโอเคมันมีทางรอดอยู่ตรงนี้ค่ะอ่าเรียบร้อยเราแค่ไปให้มันได้ทุกๆที่เนี่ยบุ๋มไปเหยียบสีเขียวก่อนแล้วกันเฮ้ยจะปุ๊บปุ๊บยิงไม่เก่งปลากลัวอยู่อ่าฮะเหยียบเรียบร้อยแล้วกลับค่ะชึบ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 มาตรงนี้ปุ้งปีนแล้วก็เดินต่อนะคะเฮ้ยจึ๊บอืมโอเคเติมเติมเติมอืมอย่างนี้เนี่ยเองไม่ยากนะคะคือปกติบุ๋มเป็นคนที่ไม่ชอบแมปปลากลัวมากๆเลยเพราะว่าปลากลัวไม่เก่งนั่นแหละ โอเค โอ้โห เหมือนเขาวงกตเลยอะ แล้วไปไงอะไปงี้ปะ สีแดง อ่ะ โอเค แล้วยังไงคะเนี่ย ปุ๊บ อืม ต่อไปก็คือตรงนู้น อ่า โอ้ easy ค่ะทุกคน แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีถึงเลเวลไหนนะเนี่ย ลงไป ปุ๊บ อืม โอ้โห สีสันจัดจ้านมาก <laughs> ไหนดู มันต้องไปหาที่ที่เราเหยียบได้ มันเป็นอย่างนี้มันเหยียบไม่ได้ใช่ไหม ใช่ เราต้องไปหาเหยียบปุ่มเพื่อให้มันสร้างบล็อกขึ้นนั่นเองนะคะ ตอนนี้บุ๋มวิ่งหาก่อนแป๊บหนึ่ง เหมือนเราจะเจอละหนึ่ง ตรงนี้มีบันไดเดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบตรงนี้ก่อน ปุ้ง อ่า แล้วขึ้นบันไดตรงนี้ ฟึบ อืม นี่นะคะ ไปตาม step ค่ะ แล้วก็วิ่งไปฝั่งนู้น แล้วก็ไปเหยียบตรงนี้ก่อน อ่ะฮะ เหยียบ ตึง แล้ว ตรงไหนสร้างคะเนี่ย ตรงนี้ โอเค มันต้องมีอีกสิ ถ้างั้นน่ะ ต้องหาที่เหยียบให้มันขึ้นอันนั้นก่อนนะคะ ไม่ไหวเลยตอนนี้ <laughs> ไม่รู้จะไปเหยียบตรงไหน อ่ะ ตรงนี้ไงสีเหลืองขึ้นแล้ว โอเค แล้วสีเขียว ปึ้ง อ่า มันก็จะเพิ่มขึ้นมา ไปเหยียบสีแดงตรงนู้นค่ะ เหยียบสีแดง เหยียบสีแดง โอ้โห แสบตามากเลย <laughs> บอกตรงว่าแบบนี้แสบตามากๆ อ่า สีแดงไปแล้ว โอเค น่าจะหมดข้างล่างแล้ว เดี๋ยวบุ๋มขึ้นทิพขึ้นไปข้างบนตรงนู้นเลย จิ๊บปึ๊บ อืม ไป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  แล้วก็ขึ้นไปตรงนู้นแล้วก็เหยียบสีแดงใช่ไหมคะ นี่ไง ปุ้ง เรียบร้อย แล้วก็เหยียบ หนึ่งสองสาม ปึ้ง แล้วประตูก็เปิดออก แล้วก็ไปด่านต่อไปกันค่ะ โอ้โห ด่านนี้ <laughs> ไปยังไงต่อเนี่ย โอ้โห อ๋อ นี่ไง ปุ้ง สีเขียวขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวบุ๋มลองวิ่งสำรวจก่อน ตอนนี้มีบันไดค่ะ เอามันขึ้นต่อไปได้เรื่อยๆนี่ โอเค ไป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  ขึ้นไปให้สุด ชึบ อ่า ตรงนี้สีม่วงค่ะ สีม่วงคือตรงไหนนะ เหยียบแล้วแต่ไม่รู้อะสีม่วงกับสีน้ำเงินนี่แหละ อ่ะ ตรงนี้มีอีก โอ้ย ถ้าหมุนไม่โดดมานี่คือไม่รู้แล้วเนี่ย อ๋อ ตรงนี้มีอีกค่ะ เยี่ยม เหมือนให้ลงไป อ่ะฮะ ตรงนี้มีอีก อืม เหยียบให้หมดแล้วมองค่ะ ลงมา มันเกือบเปิดแล้วอ่ะทุกคนอีกนิดนึง เหยียบสีม่วง ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่ มานี่ สีชมพู โอเค ขึ้นมานี่ ปึ๊บ ปึ๊บ สีดำ ชึบ อืม เป็นปลากลัวเล็กๆ อืม เรียบร้อย ว้าว <laughs> อุ้ยสนุกอ่ะ สนุกกว่า dropper อีกนะคะ มันเหมือนแบบเราต้องไขปริศนาด้วยตัวเองอ่ะ อ่า โอ้โห ด่านนี้แสบตามาก ปุ่มขาเด้งทำให้ผู้เล่นกระโดดสี่เท่าจากเดิม และบัฟจะหายไปทันทีที่กระโดดแล้ว โอเค ปุ้ง โอเค แบบนี้ ปุ้ง อ่า ชึบ ปุ๊บ อืม โอเค ขอบคุณค่ะ ต่อไป ปุ่มสลับแบบ อ๋อ เมื่อเราเหยียบเสร็จมันจะหายอย่างนี้หรอ อ่า เข้าใจละ ปุ้ง เราจะขึ้นยังไงทุกคน อ๋อ ไม่ได้ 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 เราต้องเหยียบอันนี้ก่อน ปึ๊บ บุ๋มว่าบุ๋มมีทริค โอ้ ไม่ถึง <laughs> ไม่ถึง ไม่ถึง เหยียบก่อนนะคะ แล้วเหยียบให้อันนี้หายไป อ๋อ มันต้องใช้ตรงนู้น โอเค เข้าใจละ เหยียบเข้าไปค่ะ ก็คือ อย่างนี้ แล้วเราก็วิ่งต่อไป แล้วเราก็ใช้ตรงนี้ ตึง แล้วเราก็มาที่ตรงนี้ แล้วก็ใช้ ปึ๊บ นี่ โอ้โห คิดตั้งนาน แล้วไปไงต่อคะเนี่ย ลงมาตรงนี้ อ่ะ แล้วก็วิ่งตามนี้ไป โอเค นี่มีกระโดดสูง โอเค รู้ละ ตึง อืม สีเขียวมาแล้ว แล้วยังไงต่อ เราขึ้นบันได ก็คือจะเป็นตรงนี้ ขึ้นค่ะ ชึบชึบชึบดึบปึ๊บ อืม เรียบร้อย ไม่ได้ มันต้องไปเหยียบตรงนู้นนะทุกคน มานี่ อ๋อ โอเค แล้วก็มานี่ แล้วเราก็จะขึ้น ขึ้น ขึ้นก่อน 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 เฮ้ยจิ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อืม โอเค เรียบร้อย แล้วนี่คืออะไร อันนี้ทางเดิม <laughs> แล้วก็ต้องไปตรงนั้นให้ได้ ถูกต้องไหม แล้วบุ๋มก็ใช้กระโดดสูงนี่แหละ จิ๊บปึ๊บ ขึ้นมา อ่า นั่นเลยค่ะทุกคน อีกนิดเดียว เออ โอ้โห ต่อไปสีชมพู มันเหยียบตรงไหนตรงนี้ หนึ่งสองสาม ปึ๊บ อ่า มีสองฝั่ง โอเค เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อน ว่าน้องจะมีอะไรให้เหยียบไหมนะคะ ต้องดูก่อนแป๊บหนึ่ง ต้องไปฝั่งนู้นนะคะ บุ๋มนึกว่าบุ๋มเป็นโคนันนะตอนนี้ <laughs> ไขปริศนา อันนั้นมันนักสืบ ไม่เกี่ยวกัน อันนี้สีแดงจะขึ้น โอเค อืม เหยียบเรียบร้อย ต้องมีอะไรสักอย่างที่เรายังไม่ได้แก้ เออ นี่ไง ขึ้นมาหมดแล้วครับมันน่าจะใช้ได้ ใช้ได้เถอะขอร้อง หนึ่ง สอง สาม ฟึบ อ่า ใช้ได้ที่แท้ อย่างนี้ อ่า ยังไม่เสร็จนะคะ มีสีเหลืองตรงนี้ เออ ก็แค่เนี้ย โอ้โห คือ ประมาณ สามสิบนาทีให้แล้วนะคะ บุ๋มเพิ่งนึกได้นะว่าตรงนั้นมันเหยียบได้ โอ้ my god จะได้ผ่านแล้วค่ะ เออ เสร็จ อุ้ย อยู่ตรงนี้แบบนานมากๆจริงๆอ่ะ เพิ่งคิดได้ โอ้โห ไปด่านต่อไปกันค่ะ แอน โอ้โห อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย โอ้ โอเค แล้วมาห้องนี้ โอ้โห สวยงามเหมือนกันนะเนี่ย จุ๊บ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 ตรงไหนมีให้ขึ้นก็ขึ้นไปก่อน อ่ะ ตรงนี้มีสีเหลืองให้เหยียบ สีส้มสนอก โอเค แล้วก็เหยียบต่อ ปุ้ง ต่อไปเป็นสีแดง ตึง โอ๊ย มันต้องเอาสีเขียวออกอ่ะทุกคน อ๋อ นี่ไง แล้วก็ไปเลย โอ้โห <laughs> ลืมไปว่ามันสลับสีสลับบล็อกได้อะ เราก็เหยียบสีเขียว เราก็จะได้บัฟไอ้นั่นมา ก็คือบันไดค่ะ เหยียบแล้วก็ขึ้นตรงนี้ อืม advance advance แล้วก็เหยียบตรงนี้ สีน้ำเงินขึ้น ทำยังไงให้สีฟ้าขึ้น เราต้องไปเหยียบปุ่มที่มันเป็นสีฟ้า ไม่รู้อ่ะตอนนี้ ขอมั่วดูก่อน นี่ไงข้างหน้าเรามีอะไรไม่โดดขึ้นเนี่ย อะ จะขึ้นไปยังไงนิดเดียว อ่า โอเค สีนี้มาแล้ว แล้วก็ขึ้นตรงนี้ใหม่ ชึบ อุ๊ย ปึ๊บ ปึ๊บ อืม นี่ไง แล้วไง ต่อ อ่า ได้แล้ว <laughs> โอเค ขึ้นตรงนี้ อ่า แล้วตรงนี้ก็จะมีสีเหลือง ปรุง ที่บุ๋มมองว่าเราต้องทำสีเหลือง ไปอีกยังไม่หมด <laughs> โดดขึ้นมานี่ แล้วก็ไปใช้บันได โอ้โห ซับซ้อนจัดจัด ฟรึบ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 ถึงตรงนี้ อ่ะ แล้วก็เหยียบสีฟ้า ในที่สุดสีฟ้า อ่ะ เหยียบให้หมดค่ะ อืม ตื่นเต้นสีฟ้าตรงนั้นก็คงจะขึ้นแล้วถูกต้องไหมแล้วก็กลับไปหาสีฟ้าตรงนู้นก่อน ซับซ้อนมากทุกคน แล้วตรงนี้มีอะไร บุ๋มยังไม่ได้วิ่งมาหรอ ลองขึ้นดูสิ นี่ให้เหยียบสีเขียว ตรงนี้เข้าได้ โอ้โห ซับซ้อนมาก อู้ดูดูอุ้ย เกือบ เกือบตก เกือบตก ตรงนี้สีเหลือง ปึ้ม เขียว เอาสีเขียวออก ปึ๊บ สีเขียวตรงนี้ไปได้ ปึ๊บ เหยียบสีนี้ ต่อไป สีนี้เหยียบแล้ว แล้วยังไง <laughs> สีฟ้า ปึ๊บ อ่า นอนขึ้นมาแล้ว เยี่ยม <laughs> จะชนะแล้ว เฮ้ย ไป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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ปึ๊บ อืม ขึ้นมา โอ้ย อืม ขึ้นมาได้ เสียท่าเลยไหมเรา ชึบชึบ โอ้ย บอกเลยว่าปลากลัวนี่บุ่มกากจริงๆนะคะ <laughs> ขึ้นมาได้แล้วไงต่อ ขึ้นนี่ ขึ้นนี่ แล้วไปนี่ ปึ๊บ เหยียบ อืม หมดหรือยัง ดูก่อน <laughs> เพื่อความแน่ใจ นู่นไงทุกคน ว่าเราจะผ่านได้เร็วๆนี้ไหม <laughs> โอ้ย ขึ้นตรงนี้เหรอ เอ้า ถามหน่อยว่าเราจะขึ้นไปยังไงทุกคน อ๋อ บุ๋มรู้แล้ว ขึ้นตรงนี้ สอง หนึ่ง ปึ๊บ อือหือ โอเคขึ้นมาบนสีขาวได้แล้วไงต่อ <laughs> บุ๋มไม่รู้ว่าจะต้องไปทางไหนแล้วยกเว้นทางนี้นะคะ บอกเลยว่าด่านนี้ต้องใช้ความ advance นิดนึง ก็คือแล้วแก้ทั้งหมดมานี่เพื่ออะไรอะมันไม่มีที่ให้เหยียบแล้วจริงๆนะทุกคนเห็นไหม โอเค เข้ามาแล้ว ปรากฏว่ายังไม่ชนะนะคะทุกคน <laughs> ต้องไปต่อเฮ้ มันมีให้ปลากลัวต่ออีกโอเค ยุบ ชึบจืดดืดบ เหยียบสีฟ้าก็คือตรงนู้น อ๋ออ๋อถ้าตกสีเขียวคือตาย เยี่ยม ไปค่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆปุ๊บ เรียบร้อย เหยียบสีฟ้าต่อค่ะ ชึบ ชึบชึบ ไม่ใช่สีฟ้าสีม่วงอือ ต่อไปก็คือปลากลัวขึ้นไปข้างบน กว่าจะผ่านแต่ละด่านก็คือ <laughs> ไม่ใช่เรื่อง ง่ายๆ แล้วเราไปหาเหยียบอะไรอยู่ตั้งนานทุกคนว่ามา เราบินขึ้นข้างบนตั้งแต่แรกก็คือน่าจะผ่านแล้ว <laughs> โอ้โห จุ๊บ ชึบอืม โอเคมา หมดหรือยังเนี่ยหมดเถอะ <laughs> ตาดา ขึ้นลิฟต์ ชึบ มีห้องว่างเปล่าตรงนี้นะคะ วิ่งออกมาต่อ ไปไงคะเนี่ยตรงนู้นเหรอ จึ๊ดดึ๊บจึ๊บจึ๊บโห เลเวลแปดอ่ามา เหยียบเหยียบก่อนนะคะเจออะไรต้องเหยียบก่อนตรงนี้มันจะเชื่อมกับตรงนั้น ตรงนี้มันก็จะเชื่อมกับตรงนู้นโอเคโอ้โห โอ้โห นี่มันคืออะไรกันเนี่ย งงค่ะแต่ก็อ๋อต้องเอาเอาลูกบาสมาใส่ตรงนี้หรอ สีเขียวเหยียบแล้ว นี่ไงเปิดตรงนี้โอเค สีชมพู มันขึ้นสีชมพูให้นะแต่ต้องไปหาเหยียบให้หมดก่อนนะคะ โอเคเราเหยียบสีแดงตรงนี้ให้หายไปโอ้โหหลายขั้นตอนนะเนี่ย <laughs> มามา เหยียบสีชมพูแล้วก็เหยียบสีม่วงให้ปรากฏ พอสีม่วงมาแล้ว เหยียบสีเหลืองนะคะ โอเค แล้วก็เอาลูกบาสมา ปึ๊บ วิ่ง มา ได้แน่นอนทุกคน แล้วมันยังไงอะ โอเคผ่านแล้วค่ะทุกคนกว่าจะผ่านบุ๋มต้องถือลูกบอลมาถึงจุดไอ้เป็นห่วงนะคะทุกคน <laughs> คือบุ๋มไม่รู้ไง มาไปกัน วืบอืม ด่านนี้ ด่านอะไรไม่รู้โอ้โหทำไมมันขาววับหุ้ยหุ้ยใครอะพวกนายมาจากไหน เอ๊ะของงได้ไหมฮัลโหล เอ้าชนะแล้วค่ะทุกคน เก็บดาวก่อน แต่แดนวู้ ในที่สุดก็ชนะนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อ้าวไปแล้ว <laughs>